สวัสดีค่ะ 안녕하세요 KT Visa นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับคุณลูกค้าของเรานะคะ ซึ่งยื่นวีซ่า C3-1 ผ่านแล้วนั่นเองนะคะทำความรู้จักกับคุณลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชิตพลประภัสสรครับ
วันนี้มารับวีซ่าเยี่ยมเยียน C3-1 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ คุณลูกค้าไปเยี่ยมเยียนมีความสัมพันธ์เป็นอะไรกันคะ
เป็นน้องชายครับ
เป็นน้องชายแท้ๆนะ แล้วก็พี่สาวถือวีซ่าธุรกิจด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะรอผลนานไหมคะ
ไม่นานครับประมาณ2 อาทิตย์ได้ครับ
แล้วมีความตื่นเต้นยังไงบ้างไหมคะ ระหว่างแบบรอผลวีซ่า
ก็ลุ้นครับว่าจะได้ไปหรือเปล่าครับ ลุ้นมานานแล้วครับ
ค่ะ แต่เรียกได้ว่าคือ KT Visa ยื่นวีซ่าให้ก็ผลออกมาผ่านเลยนะคะ ค่ะแล้วเคสคุณลูกค้าค่ะ เคยมีประวัติ over วีซ่าอะไรแบบนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับไม่เคยมี
ไม่เคยไปเกาหลีเลย
ไม่เคยครับไม่เคยไป
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าไม่เคยมีประวัติอะไรที่เกาหลีเนาะก็เป็นน้องชายแล้วอยากไปเยี่ยมเยียนพี่สาวนะคะ ก็เรียกได้ว่า ปรึกษาทำเอกสารกับ KT Visa นะคะ เราดูแลให้ครบจบในที่เดียวเลยนะคะค่ะใครสนใจอยากยื่นวีซ่าเยี่ยมเยียนอย่างคุณลูกค้าผ่านแบบปังๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อได้นะคะที่ line @kt.visa ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย